กรณีที่มีข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสนะ ให้ทีมงานเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทนะกับหมอวรงค์และพวกนะล่าสุดไปตามนัดฮะวันนี้ฮะ อันนี้คุณธนดลสุวรรณฤทธิ์
ค่ะ
ที่ปรึกษาอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรวันนี้เข้าแจ้งความที่สน.นางเลิ้งจำได้ไหมคนนี้ที่ไปตรวจสอบที่สปก.ที่เอาไปทำโรงแรมอะ
ได้ อา
นะแต่วันนี้มาในอีกบทบาทหนึ่ง
สายลุย ค่ะ
นะไปแจ้งความดำเนินคดีใครบ้าง นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม นะกรณีที่โพสต์เฟซบุ๊ก มีเนื้อหาหมิ่นประมาท รองศาสตราจารย์นะเจตโทนวนิกอาจารย์เจตฮะ อาจารย์เจตเนี่ยกรณีให้สัมภาษณ์สื่อ แล้วก็พาดพิงให้ร้ายร้อยเอกธรรมนัสอันนี้ข้อกล่าวหานะคุณบุญยอดสุขถิ่นไทย โดนด้วยฮะ นะ ซึ่งทั้งหมดนี้คุณธนดลบอกว่า ช่วงดังกล่าวเนี่ยร้อยเอกธรรมนัส นะไป ทำหน้าที่เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนการแก้ปัญหาน้ำท่วมให้พี่น้องประชาชน ในยามแบบนี้แต่กลับถูกโจมตีกล่าวหาว่าไม่เหมาะสมกล่าวหาว่าส่อผิดรัฐธรรมนูญทำให้คนเข้าใจผิดว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่เข้าใจกฎหมาย ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตนะ นี่ก็มีคำชี้แจงว่าไอ้ที่ลงไปในภาพที่หมอวรงค์เอาไปโพสต์เนี่ย เป็นการเข้าไปเพื่อประสานงานข้อมูลนะอยู่ช่วงระหว่างการส่งมอบงาน
จุดที่
น้ำกำลังจะท่วมบ้านชาวบ้านก็ลงไปดูในพื้นที่
สำคัญอยู่
นะแต่มาถูกโจมตีอย่างไม่เป็นธรรม
เป็นของตนเองนะครับจะ
นี่ แล้วคุณธนดลก็บอกว่าก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
เมื่อวานนี้ครับที่มี
นะครับ นะอันนี้เป็นการเข้าไปแจ้งความดำเนินคดี
แล้วก็
นะฐานหมิ่นประมาทนะครับ
ที่เคลื่อนไหวทางการเมือง
นะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะ
ได้เข้ามาให้ความเห็น
นี่ครับแล้วก็มีเอกสารประกอบ
พรหมเผ่า
นะที่บอกว่าเป็นหลักฐานเบื้องต้นก็คือตัดมาจากข่าวอะ
เจ้าพระยา ร่วมกับท่านนฤมลท่าน
นะ กรณีของคุณบุญยอดนะ
ก็ท่านอัครา
ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ข่าวที่หมอวรงค์นะแล้วก็ข่าวอาจารย์เจตนะรองศาสตราจารย์เจต นะนี่ครับอันนี้คุณบุญยอดนะ นี่อาจารย์เจตนะแล้วก็ที่หมอวรงค์นะที่มีการโพสต์นะ
อืม
นี่อันนี้คือไปแจ้งความตามที่ประกาศเอาไว้
ค่ะ
หมอวรงค์เดชกิจวิกรมฮะหลังจากทราบว่าถูกแจ้งความดำเนินคดีคุณหมอวรงค์ก็โพสต์เฟซบุ๊กรวมถึงมีคลิปด้วยนะบอกว่างงมากที่ธรรมนัสฟ้องผมด้วยการส่งคนไปแจ้งความนะที่สภ.นางเลิ้ง ผมพยายามอ่าน ข้อมูลของสื่อว่าฟ้องประเด็นไหนยังไงยิ่งอ่านยิ่งงง เพราะสิ่งที่ผมทำคือเตือนว่ามันไม่เหมาะสมและมันส่อขัดรัฐธรรมนูญและมันเสียหายตรงไหนความจริงคุณต้องขอบคุณผมเพราะผมเตือนคุณเกรงว่าจะมีคนไปร้อง แต่คุณอาจกินยาผิดหรือไม่ที่สำคัญผมต้องเรียกร้องตำรวจเร่งทำสำนวนจะได้พิสูจน์กัน แล้วก็พูดตรงๆที่คุณส่งทนายไปดำเนินการเนี่ย ว่างมากหรือไงแต่บอกไว้เลยนะฝ่ายกฎหมายของผมบอกว่าต่อไปนี้เราจะไม่ใจดีแล้วเราจะฟ้องกลับทุกราย
โอ้โฮ
นี่หมอวรงค์กล่าวล่าสุด
เดือดแล้วค่ะ
นะ ก็เดี๋ยวรอดูฮะว่า หลังจากนี้เมื่อคดีไปที่ตำรวจพนักงานสอบสวนไง
จะว่ายังไงนะคะ
ก็ต้องสอบปากคำของผู้ถูกกล่าวหาด้วย
มีมูลหรือเปล่า
นะหมอวรงค์คุณบุญยอดอาจารย์เจตว่ายังไงมีมูลหรือเปล่านะแล้วก็จะสั่งฟ้องหรือเปล่าเพราะว่านี่ไม่ได้เป็นการฟ้องโดยทนายนะ ไปที่พนักงานสอบสวนก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนและพนักงานสอบสวนก็ต้องไปอัยการอีก
อืม
นะ แล้วคุณหมอวรงค์ก็ประกาศฮะ วันพุธที่11กันยายนก็คือวันพรุ่งนี้
ค่ะ
จะไปร้องนายทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยครอบงำพรรคเพื่อไทย นะเนี่ยแล้วก็พรรคเพื่อไทยยินยอมการครอบงำวันพุธที่11กันยา 10 นาฬิกาที่กกต.ครับ
ก็คือพรุ่งนี้นะคะ
นะพรุ่งนี้คุณหมอวรงค์ก็จะไปร้อง
ค่ะ
คือประเด็นเรื่องการร้อง รัฐบาลพรรคเพื่อไทยร้องคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยตอนนี้มีหลายคำร้องแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้คุณเรืองไกรเนี่ยไปอีกนะเปิดเผยว่าส่งเป็นหนังสือ EMS เนี่ยที่เขาเรียกคุณเรืองไกรว่านักร้อง EMS นะวันนี้ส่งเป็น EMS ไปประเด็นอะไร ประเด็นเรื่อง mini heart
ที่ใส่ชุดขาวแล้วทำ mini heart
ประเด็นเรื่อง ที่คุณนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งใส่ชุดขาวแล้วก็ทำท่า mini heart
ใช่
นะ ชักชวนคณะรัฐมนตรีถ่ายรูป mini heart ขณะกำลังสวมเครื่องแบบชุดขาวปกติ นะประเด็นตรวจสอบว่ากระทำเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่
อืม
เพราะมีข้อกำหนดว่าข้อ 17 ไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง
ค่ะ
นะอันนี้คือตัวอย่างข้อกฎหมาย การที่นางสาวแพทองธารทำตัวเป็นตัวการทำท่า mini heart ชวนครม.ทำตาม นะ อันนี้คุณเรืองไกรเห็นว่าเข้าข่าย
ค่ะ
ร้องต่อปปช.ฮะ
อืม
อันนี้เป็นการทำหนังสือถึงปปช.เพราะเป็นเรื่องฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม
ค่ะ
นะคือในตอนนั้นมีอยู่2คนที่ไม่ได้ยกตามนะ
อืม
ผมไปดูคลิปแล้วมีท่านที่อยู่ข้างหลังคุณสุริยะ ก็คือท่านรัฐมนตรีศึกษา
อ๋อพลตำรวจเอกเพิ่มพูน
พลตำรวจเพิ่มพูน
แล้วก็คุณพีรพันธ์อีกท่านหนึ่ง
แล้วก็คุณพีรพันธ์ที่อยู่ถัดไปนะ
ที่เหลือทำหมดเลย
แล้วก็พอดีพอคนอื่นทำปุ๊บก็มีเสียงเจ้าที่บอกนี่เนี่ย
ชุดขาวทำไม่ได้นะ
ก็เลยหันไปบอกกับคุณบุญธรรมชุดขาวทำไม่ได้ แต่ทีนี้ความเห็นผมนะ คือไม่มีประเด็นอื่นจะร้องแล้วเหรอ ผมพูดจริงๆนะ คือ อย่างแรก ในการแสดงความกล้าหาญเนี่ยเราแสดงความกล้าหาญก็ได้นะด้วยการก้าวข้ามอคติบางอย่าง
อืม
มันก็เป็นการแสดงความกล้าหาญอีกแบบหนึ่งนะ ในการแสดงความเป็นวิญญูชนเนี่ยนะ
ค่ะ
อย่างกรณีอย่างเงี้ย เสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่เหมาะสมไม่รู้กาลเทศะวิพากษ์วิจารณ์ไป
เออ
แต่มันถึงขั้น ละเมิดฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมเลยเนี่ย ความเห็นผมนะมัน มันยังห่างไกลอะนะ
ค่ะ
แล้วมันกลับจะทำให้เกิดความรู้สึกด้วยซ้ำว่าไอ้มาตรฐานจริยธรรมเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องเฮ้ยถูกเอามาเล่นงานคนเรื่องเล็กๆน้อยๆยุ่มยิ้มอย่างนี้เห็นไหม
อืม
มันจะเป็นมุมลบทั้งที่เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ยดี
อืม
วางมาตรฐานจริยธรรมเอาไว้ไม่อย่างนั้นอ่ะ ในรัฐบาลชุดใหม่ก็จะมีร้อยเอกธรรมนัสอยู่ ไม่อย่างนั้นอ่ะในรัฐบาลชุดใหม่ นะรวมถึงรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยก็จะยังอยู่อ่ะมีคุณ
พิชิต
พิชิตก็ยังเป็นรัฐมนตรีได้อยู่ นะทั้งที่มีพฤติการอย่างที่ศาลชี้ รวมถึงอย่างคุณชาดาอย่างเงี้ยอย่างคุณอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อา
นะแต่เพราะมันมีเรื่องนี้ไง แต่กลับเอามาร้องด้วยเรื่องแบบนี้
อืม
เรื่อง mini heart อ่ะคุณเรืองไกร เรื่อง mini heart จะวิพากษ์วิจารณ์ไปสรรหาคำด่าเลยไปสรรหาคำอะไรต่อมีอะไรไปแต่ไปร้องให้ปปช.สอบเรื่องนี้
อืม
คือมันไม่มีต้นทุนหรอกก็แค่ติด SMS ปริ้นออกมา 2-3 แผ่นส่ง แต่ต้นทุนที่มันปรากฏต่อความน่าเชื่อถือของระบบตรวจสอบ
ใช่
นี่ความเห็นผมนะ
ค่ะ
ส่วนปปช.ท่านจะว่าอย่างไรมันก็เรื่องของท่าน
ค่ะ
ท่านอาจจะมีดุลพินิจลึกซึ้งกว่าผมผมก็ไม่รู้หรอก นะแต่พูดกันตรงๆอย่างเงี้ย
อืม
ต่อให้เป็นคนที่รัฐบาลชุดนี้ต้องถูกตรวจสอบนะเขายังเอ๊ะเลยเนี่ยไปฟังความเห็นในโลกโซเชียลอะ
ค่ะ ใช่
คนจำนวนไม่น้อยยังรู้สึกเลยว่าเรื่อง mini heart นี่เหรอไปร้อง
บางคนบอกว่าไม่ได้ชอบรัฐบาลนะแต่อันนี้เกินไปไหม
อย่างแรกที่แสดงความกล้าหาญได้ง่ายที่สุด คนเราก็คือ ก้าวข้ามอคติบางอย่าง แล้วดูตามเนื้อผ้าจริงๆอันนี้ความเห็นผมนะอันนี้ด้วยความเคารพนะเพราะตอนนี้10คำร้องใน10คำร้องเนี่ยมีคุณเรืองไกรยื่นคนเดียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ห้าเรื่องตอนนี้ ยังไม่ทันเริ่มทำงานนะรัฐบาลนะเพราะยังไม่ได้แถลงนโยบายฮะ
ค่ะ
นะนับถึง10กันยาจากการตรวจสอบฮะของมติชน มีคำร้องตรวจสอบนายกและผู้เกี่ยวข้องแล้ว10คำร้อง ใน10คำร้องเป็นคำร้องที่คุณเรืองไกรยื่น5คำร้อง คือมันไม่ได้หมายความว่าคำร้องอื่นเขาจะไม่มีน้ำหนักนะต้องตัดกันนะ
อืม
คำร้องอื่นของเขาเนี่ยก็อย่างเช่นเรื่องในฐานะรองประธานยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์
อืม
นะอย่างเช่นเรื่องร้องปปช.สอบกรณีไป กินข้าวร้องเพลงที่โรงแรมที่เขาใหญ่อะ
อ๋อแลนโชชาลีอา
ใครจ่ายเงินถ้าไม่ได้จ่ายเองใครจ่ายยังไงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็คำร้องที่ไปร้องให้กกต.ตรวจสอบคุณอุ๊งอิ๊งลาออกจากกรรมการบริหาร21บริษัทลาออกถูกต้องหรือไม่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็คำร้องที่มีกลุ่มคนนิรนามไปร้อง นะว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ คดีคุณเศรษฐาเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าทักษิณชี้นำเศรษฐาครอบงำพรรคเพื่อไทย นะแล้วก็คำร้องกลุ่มคนนิรนามร้องกกต.สั่งกรรมการบริหารเพื่อไทยพ้นทั้งคณะเพราะว่ายอมให้เขาครอบงำ
ค่ะ
รวมไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งด้วย แล้วก็คำร้องที่ร้องกกต.ให้ถอดถอนคุณอุ๊งอิ๊ง นะแล้วก็คำร้องที่คุณสนธิยาสวัสดีเอาไปร้อง นะคำร้องคุณเรืองไกรร้องอีกเรื่องหนึ่ง นะซื่อสัตย์สุจริตไม่เป็นที่ประจักษ์คุณอุ๊งอิ๊งนะจากกรณีเสนอชื่อคุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
อืม
นะมีคำร้องนี้ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็คำร้องอีกคำร้องหนึ่งคุณนพรุตพิลาบขาว นะยื่นกกต.วันก่อนเนี่ย นะแล้วก็มาล่าสุด mini heart
คุณเรืองไกร
คุณเรืองไกร
สดๆร้อนๆ
นะก็10คำร้องพอดีเลยฮะ
10 คำร้องแล้วเหรอเนี่ย
10คำร้อง
ยังไม่ทันได้ทำงานอย่างเป็นทางการนะ
มีทั้งคำร้องที่ ต้องดูว่ามันมีน้ำหนักไหมตรวจสอบควรสอบเพิ่มนะแล้วก็มีทั้งร้องครับ
มินิฮาร์ท
อย่างนี้ก็ร้องกันเหรออย่างเงี้ย
โอ้เยอะมากนะเยอะมาก
โอ้โหนะเอาส่วนเรื่องคดีนะก่อนจะไปเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจวันนี้ด้วย
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ